สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะคะสำหรับวันนี้ช่องบัวลักษณ์159 ก็จะมาคุยในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักสำหรับเดือนกรกฎาคม 2566 ซึ่งชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีดาวพระราหูเป็นตัวตนตนุลักษณ์นะคะ ตอนนี้ดาวพระราหูก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีเมษในภพสาชะตั้งแต่ 30 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา 1 ปีครึ่งจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็จะมีความเกี่ยวพัน มีการผูกพัน มีความ ยุ่งอยู่กับเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การเดินทางระยะใกล้ การติดต่อกับพี่น้องเพื่อนฝูงเป็นส่วนมากนะคะ หรืออาจจะมีการทำธุรกิจพูดจาเจรจา การทำในโลกของโซเชียลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของการงานในช่วงจังหวะนี้ การงานของชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็เป็นการงานที่เป็นดาวอังคาร ซึ่งดาวอังคารเป็นสองภพเรือนคือภพสัจจะการติดต่อสื่อสารพี่น้องเพื่อนฝูง การเข้าสังคม การพบปะ การทำธุรกิจ ก็ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพปัตตนิคู่ครองคนรักมาตั้งแต่ 30 มิถุนายน 2566 นะคะ จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม และอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพพันธุและก็เป็นภพสุภะ ซึ่งย้ายมาพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้อยู่ร่วมเรือนกันในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรกัน เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำร่วมกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนภายในครอบครัว ภายในครัวเรือน ภายในสำนักงาน ภายในโรงงาน ภายในบริษัทร้านค้าอะไรต่างๆก็ตามแต่จะมีความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า ช่วงที่นี้ดาวพระศุกร์ ก็เป็นภพสุภะ สุภะหมายถึงความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง แล้วก็เป็นภพพันธุหมายถึงทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะหรือครอบครัว เข้ามาอยู่กับดาวอังคาร ซึ่งเป็นภพกัมมะและสัจจะในเรือนปัตตนิคู่ครองคนรัก เพราะฉะนั้นก็จะทำให้มีเรื่องของการงานที่ทำร่วมกับคู่ครองคนรักแล้วก่อเกิดความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองและก็ความสุขนะคะ ส่วนดาวพระพุธซึ่งเป็นภพปุตตะและก็เป็นภพมรณะนั้นก็ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 เวลา 22.59 น.เดินเสิร์ชด้วยนะคะเดินอย่างรวดเร็ว ดาวพระพุธก็คือภพปุตตะและก็มรณะ หมายความว่า อาจจะมีเรื่องของ การริเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องของออนไลน์หรือเรื่องของการเดินทางหรืออาจจะมีเรื่องของการที่จะพบรักใหม่ก็ได้แต่เข้าสู่ราศีกรกฎในภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการที่ เมื่อพบเจอความรักจากโลกของออนไลน์หรือจากการเดินทางหรือจากการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในเรื่องของออนไลน์ในเรื่องของการเดินทางในการลงทุนทำอะไรต่างๆอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นหนี้สินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วพอช่วงจังหวะวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 เป็นต้นไปดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพปัตตนิคู่ครองคนรักนะคะในช่วงจังหวะนั้นก็จะเป็นทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีเรื่องของการที่อาจจะมีความรักที่สดใสกับคู่ครองคนรักอาจจะมีการเดินทาง ไป กับคู่ครองคนรักจะมีความสุขเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในครอบครัวนะคะ แล้วก็ในช่วงของการเงินนั้น ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพกดุมภะและก็เป็นภพลาภะในช่วงของปีนี้นะคะตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 เป็นต้นไป 1 ปีเต็ม ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะอยู่ในเรือนสัชชะการติดต่อสื่อสารการทำธุรกิจพี่น้องเพื่อนฝูงการเข้าสังคมการพูดจาเจรจาเล็งอยู่กับภพสุภาความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ก็เกิดเรื่องของการเงินและลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างดีแต่ อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพวินาศนะก็ได้ย้ายเข้าทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีกุมเรียบร้อยแล้ว 2 ปีครึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหายความเดือดร้อนอุบัติเหตุบ้างนะคะเพราะว่าวินาศนะหมายถึงความเดือดร้อนความเสียหายอุบัติเหตุหรือไม่ก็เป็นลักษณะของการที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ที่ไกลๆนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศพวกนี้นะคะหรืออาจจะพบเจอกับความรักใหม่ๆจากคนที่มีลักษณะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือเป็นลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะในเรื่องของ อุบัติเหตุใน2 ปีครึ่งนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการเดินทางในการขับรถยนต์เรื่องต่างๆก็ตามแต่อาจจะเกิดขึ้นเพราะตนเองเป็นคนกระทำนะคะเพราะว่าดาววินาศนะเข้าทับตัวทับตนแต่ช่วงจังหวะนี้ตั้งแต่วันที่3มิถุนายนจนถึงวันที่7พฤศจิกายนนั้นดาว พระเสาร์ซึ่งเป็นพระวินาศนะก็ได้เดินวิปริตเรียบร้อยแล้วนะคะวิปริตในช่วงจังหวะวันที่3ถึง18มิถุนายนนั้นก็เดินมนหมายความว่าหยุดนิ่งอยู่ที่เคลื่อนที่แบบช้าๆไม่ค่อยเดินหน้า อุบัติเหตุก็ไม่ค่อยมีความเดือดร้อนไม่ค่อยมีไม่ค่อยเกิดเรื่องอะไรขึ้นการเดินทางก็ไม่ค่อยมีนะคะหยุดนิ่งอยู่กับที่หมายความว่าไม่ค่อยไปไหนแต่หลังจากประมาณวันที่18มิถุนายน2566เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่23ตุลาคม2566นั้นดาวก็จะเดินพักหมายความว่าถอยหลังเมื่อถอยหลังทำให้ดาววินาศนะนั้นอ่อนกำลังลงเมื่อดาววินาศนะอ่อนกำลังลงแสดงว่าการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลก็ยังไม่ไปนะคะหรือยังไม่มีการเคลื่อนที่ไม่มีการเคลื่อนย้ายยังไม่ ที่จะกระเตื้องไม่มีการที่จะกระตือรือร้นในการไปไหนนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความเดือดร้อนก็ไม่ค่อยจะมีมาสักเท่าไหร่อุบัติเหตุก็ไม่ค่อยจะเข้ามานะคะแต่หลังจากวันที่7พฤศจิกายน2566เป็นต้นไปดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นพระวินาศนะก็จะเดินหน้าตามปกติ ซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องความเดือดร้อนในเรื่องของการที่อาจจะต้องเดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลมีการเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะต้องย้ายไปอยู่ที่ไกลๆเป็นการแก้เคล็ดแม้เกิดอุบัติเหตุแม้เกิดความเดือดร้อนนะคะต้องภายใน2 ปีครึ่งนี้ ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรืออยู่ลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นอยู่แบบเบื้องหลังนะคะแบบนั้นก็จะเป็นการแก้เคล็ดได้หรืออาจจะต้องทำบุญทำทานโดยการบริจาคให้กับเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุมูลนิธิปอเต็กตึงอะไรพวกนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของความเดือดร้อนอะไรก็ตามแต่ที่ศรัทธานะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภดาวพฤหัสบดีก็เป็นเรื่องของลาภโชคลาภตอนนี้ก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษพร้อมกับกระดุมพระการเงินรายได้นะคะ ก็จะได้มาจากเรื่องของการที่มาจาก การพูดจาเจรจาการติดต่อสื่อสารหรือการทำธุรกิจนะคะตั้งโชคลาภทั้งการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคก็ได้มาแบบง่ายๆสบายๆโดยตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ 19 เมษายนจนถึงประมาณ 30 เมษายน 2567 นะคะได้มาแบบง่ายๆแบบสบายๆในเรื่องของการเงินและลาภผลส่วนเรื่องของสุขภาพดาวพระพุธนั้นก็เป็นเรื่องมรณะซึ่งเป็นเรื่องของสุขภาพตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคมก็ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพอริปัญหาอุปสรรคเล็งกับวินาศนะก็ระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ในช่วงของวันที่ 23 กรกฎาคมก็ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ปัตตานีคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนก็ระมัดระวังเรื่องของคู่ครองอาจจะมีความเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะนั้นต้องดูแลทั้งตัวเองและคู่ครองคนรักนะคะ สำหรับเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วดาวพันธุก็คือดาวพระศุกร์นะคะดาวพระศุกร์เป็นทั้งภพพันธุครอบครัวแล้วก็เป็นทั้งภพสุภาความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองได้ย่างเข้าสู่ราศีสิงห์ตั้งแต่ 30 มิถุนายนพร้อมด้วยดาวอังคารซึ่งเป็นภพศาสตร์ชาและก็กัมมะนะคะ มาอยู่ในภพปัตตนิคู่ครองคนรัก ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรเป็นการที่ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีความสุขในเรื่องของความรักกับคู่ครองคนรักจะมีการช่วยเหลือจะมีความสุขแบบสมบูรณ์ มีความสุขมากกว่าช่วงจังหวะเดือนที่ผ่านมานะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนั้นนะคะ สำหรับคนโสดนั้นดาวปุตตะก็เป็นดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธนั้นในช่วงของวันที่ 4 กรกฎาคมก็อยู่ในราศีกรกฎในภพปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินหรือเรื่องของการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้ง เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนิดหนึ่งในช่วงจังหวะนั้นนะคะอาจจะมีปัญหากันอาจจะมีอุปสรรคกันอาจจะเจอจากคนต่างถิ่นแดนไกลหรือคนเป็นม่ายหรือคนมีตำหนิหรือลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังนะคะแล้ววันที่ 23 กรกฎาคมดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพปัตตนิคู่ครองคนรักช่วงจังหวะนั้นเป็นต้นไปชาวลัคนาราศีกุมก็จะพบเจอคนรักที่เป็นคนรักที่ คู่แท้นะคะจะเข้ามาสู่ชีวิต จะมีความสุขสดใสมีความอุดมสมบูรณ์มีความรุ่งเรืองมีความที่จะพัฒนาต่อเนื่องไปในอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะก็ขอให้มีแต่ความโชคดีความสมหวังในทุกๆเรื่องสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ